เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง กาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติสงฆ์แล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีการณิโย สงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติ เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ